ได้มา
มามา
เอาอะไร ครับ
high school ก็ได้ high school ก็ได้
ให้แต่ครูก็ได้มา
จัดเลย จัดเลย จัดเลยเพื่อความ
จัดไป
มา
ท้าทายในการสตรีม
ภาษาทั้งวันนะบอกเลย คิดว่าภาษาจนคอแตกอ่ะเอา
<chuckles>
คิดว่าอะไรทรายจะแบบคอแห้งต้องมียาแก้ไอ
จนมันเปิดจนมันเปิดประตูต้อนรับอะแบบเปิดประตูเชิญครับห้องนี้ครับ
<laughs>
ใครไม่พร้อม
มันมันมีนะ
ใครไม่พร้อมบอกนะครับ กด ready ได้ครับ
เพราะว่ามันมีอยู่ มันมีอยู่เว้ยตอนที่กิ๊กว่าสายจนแม่งเปิดประตูห้องให้แบบเออกูอยู่ห้องนี้นะเข้า
อ๋อ กดแล้วกดแล้ว เออ
ส
มาได้เลย
เราเอา strong flashlight ไปแล้วนะครับ
ตาร์ต เฮ้ย
ฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
กดไปแล้วอะ
เคยอยู่
อื้อฮือ
เราฟันอยู่
เอาแบบอะไรธรรมดาไป
เอา flashlight ธรรมดาไปอ่ะ
กลับบ้านเลยอะ
วงแตกอ่ะ เจอผีไล่อ่ะ
โคตรสวย <chuckles> โคตรสวย
ลืมเอา strong flashlight มาคือทุกอย่างแม่งมามาหมดเลยเว้ยแต่ strong flashlight ไม่มีสักอันอะ
มันมันมันต่างกัน มันต่างกันยังไงครับ อันนี้
อ่า
เยอะเยอะต่างกันเยอะ
พอคำอธิบาย
ลองถือดูลองถือดู
ความสว่างไง
ลองถือดูจะรู้แม่งคือต่างกันมากๆอ่ะจนแบบโอ้
มันต่างกันจนขนาดที่มันมืดอ่ะส่องแล้วมันมืดจนเฮียหลงทางอ่ะ โดนผีไล่ด้วยเรื่องเรื่องวิ่งสุดฉากเลย ได้คุณเปรี้ยวกับคุณคุณบูมแบบ แบบเป็น navigator ให้พาออกไม่งั้นไม่รอด จากนั้นแหละ
ด่านคุกมันได้ข่าวว่าใหญ่อยู่นี่
เออ
ใช่ใหญ่ครับใหญ่
นั่นสิครับ น่าสนใจมาก
ดีมา ใหญ่ๆดีเลย
โอ้โห
แบบใหญ่ๆใช่ไหมล่ะ
จะจะได้มีที่หนีใช่จะได้วิ่งหนีได้ง่าย
จริงๆฉากคุกนี่
ลองผมลองไปสำรวจ สำรวจมาแล้ว
ถ้าใหญ่
คุกนี่ map ใหญ่แบบคือลือเนี่ย
ด่านใหญ่ขนาดนี้ผีมากกว่าหนึ่งตัว
เออ
ๆขออย่างนี้ดีกว่า
ด่านแบบ
หายาก
เดี๋ยวพรุ่ง
คือลือ
พรุ่งนี้ตอนกลางวันลอง stream เกมอื่นที่ไม่ใช่ e Phasmo กับ Overwatch นะถ้าไม่เป็นอะไรนี่คือเลิกเล่น Overwatch กับ ผีสักครู่ดีกว่า
<chuckles>
แต่ผีอ่ะไม่ไม่ไม่กระตุกเท่า
เล่นอะไรดีเลยทีนี้
Overwatch Overwatch กระตุกแบบ กระตุกน่ากลัวอะ
อืม แต่จริงครับผม ถ้ามันเกมมันเสถียรนะ ผมว่า frame rate มันไม่น่าตกไง คือ frame rate มันตก
อืม คือบูมมาสงสัยตรงที่แบบว่าตอนแรกบูมก็ปรับแบบ
เออ
โอ้ไม่โหลดสักทีหนึ่งโหลดนานมากเลย
เนี้ยไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
เนี่ยมันมันฉากมันใหญ่มาละ นี่อันอันบนเนี่ยอันอันใหญ่ๆเนี่ย
เชดใหญ่จริง
ก็คือเนี่ย flashlight ธรรมดากับอีกอันหนึ่งเป็น strong flashlight
หยิบไปก่อน
อันไหนคือ flashlight ธรรมดานะ จะลองของ
อันบนอันบน
นี่ นี่ ๆ อันยาว ๆ
ยาวๆอ่ะ
ใช่ อันใหญ่ๆ เปิดเดี๋ยวเปิดรถให้ดูแล้วนายก็ลองออกไปส่องดู
แท่งที่ชนิด
ไอ้เหี้ยเหยียบเกลือ
ไฟฉายธรรมดาชนิดที่ว่าฟาดหัวผีได้
น่ะอาร์ตลองส่องไปตรงนั้นน่ะ เห็นอะไรบ้าง
Smudge Stick เดี๋ยวผมเอาเกลือไปให้ เดี๋ยวผมเอาเกลือ
เปิดไฟฉายยังอะ
โยนทิ้งแม่ง เปิดละ
เออ แต่เดี๋ยวเฮียจะเอาไฟฉายธรรมดาไป
ใครเอาเกลือไปยังครับ?
ก่อนอันนึง
มีใครเอาเกลือไปหรือยังครับ?
อ้าว
นี่เนี่ยเกลืออยู่อยู่ตรงเนี้ยซาวซาวเซนเซอร์อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ นี่ ๆ ผมหยิบให้ก็ได้
เออผมเอา
เอาไปเลยเอาไปเลย
ผมเอาสมุดมาให้ด้วย
ผมเอาไอ้ black light ไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็เอา thermo
เดี๋ยวผมรอหน้า
ได้ได้ได้
ผมเอา อี เอ็ม เอส ไปด้วย
เอา strong flashlight ไปดีกว่าไม่อยากเสี่ยง
เดี๋ยวก็แตกแล้ว
ใช่ครับ กะว่าจะเอาไปทำแบบฮันเซลเกเทล
ไม่รู้
โรย
ไม่ดี
อ๋อ
ไปตามทาง
มั้ง
<unintelligible> เฮ้ยแต่มันจะไม่เป็นการชี้จุดให้ผีเหรอ?
ไปไปไป
<chuckles>
ผีมันคง
หือ
ไปเราพร้อมแล้ว
ไม่รู้ ครับลุยกันเลยโรงเรียนเจมส์บาวสโตนไฮสคูล
Pacific อ้าว ชิบหาย อ้าวไป
go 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 move move move
เปิด
เฮ้ย รอด้วย รอด้วย
เปิดไฟล์แล้วเออ
เปิดไฟก่อน
อืม
ไหนอะ
ฉากนี้นี่เอง
มาแล้ว ผมมาแล้ว
จากนี้นี่เอง
ผมเปลี่ยนแป๊บ
โล
เดี๋ยวกล้องมาโยนทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
เอ้ยผีชื่ออะไรอ่ะ ฮัลโหล give us a sign
เฮ้ยทำไมทำไมค้างทำไมฉันค้าง
อ้าว ๆ
เออนะ
อย่านะ อย่าหลุดนะ
เลี้ยวค้างจริง
อ้าว เฮ้ยไปแล้ว
ๆฉันเห็นอยู่
คุณเปรี้ยวหลุด
<unintelligible> นายทุนหายไปต่อหน้าต่อตาเลย <chuckles>
ไม
หลุด
กลับๆๆ
่ ๆ ยังอยู่ยังอยู่ดี
ครับ
ๆ
ไม่
ไป
กลับ ๆ
เราหลุดเว้ยใช่ใช่เรา
แล้วเหรอ?
ครับๆ
หลุดแล้ว
ครับ
แต่เน็ตเราไม่กระตุกนะนี่ไงหลุดแล้ว
ครับๆ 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 ๆ
กลับ ๆมา
หลุดเฉย
ๆ เดากันอีกรอบหนึ่ง
มาเดาเดาเดา
อาจิ้ม ๆ ๆ ๆ
อ่ะอ่ะ
อะไรวะ
เดาไปจินแล้วกันจิน
จำเป็น
คุณพระช่วย
Revenant ดีกว่า
ต้องเข้าออกเกมใหม่
ผมเดาไอ้นี่แล้วกัน Banshee
คิดว่าโปรตุเกสอีก
มา
มา
อ้าว
กลับรถกลับรถกลับรถ
เฮ้ยอย่าทิ้งเราไว้ข้างนอก
ไอ้ Revenant
ไอ้
นี่ถ้าเกิดมันมีโหมดเนื้อเรื่องอะ
<chuckles>
ผมว่าเกมเนี้ยน่าจะฮานะ
หมดเลย
ถ้ามีโหมดเนื้อเรื่อง
เออ
ส่องไฟเลย ไม่
มันโหลดนาน
นะ
อีอย่างอ่ะเกมมันจะไม่ให้เราเล่น
เฮ้ยมันเป็น ทำไมอ่ะ
เป็นเวท
มันมันหลุดอ่ะ
วันก่อนเกมก็จะให้เราเล่น
เออ
มันโหลดแบบหมุนเลยอ่ะมัน
เอาใหม่ ๆ
อะไรอะ
กดเพย์ไม่
เวต
เวท
ได้อ่ะ
อ้าว
อืมคราวนี้เป็นเวท
เสียงั้น
คุณพระ
ครับมาแล้วนะครับ ตอนนี้
มาตาใครเป็นคนเลือกห้อง
นะครับ
นายปะ
ไม่ใช่คนเดิมปะ
High School แต่เป็น
ใครเป็นหัวครับ
Amateur แล้วก็ Farmhouse Inter
Motion
ไม่เอาเราจะเอาโปรเท่านั้น
Asylum
โอ้ Asylum
Street House Pro
จัดเลยครับ
ไปเล็กๆก่อนก็ได้
Street House Pro ไหม หรือว่าอะไร
ได้ Street House Pro ก็ได้
ติดเขาก็ได้ครับ
อโปได้ไหม
ตอนนี้ผมเป็น นายทุนบ้าง
Tanglewood Street House
แลกของแป๊บหนึ่ง
เอ่อ ดูมันมีอะไรขาดบ้างไหม
ไม่มีไม่มีทุกอย่างครบ
ครับผม
โอเค ครบแล้ว Ready Let's go
ไป
ไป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 
ลุย ทู
อันนี้น่าจะต้องไปเล่นเกนชิน
อยาก อยาก อยากเห็นคุณต้องมาเล่นเกมเนี้ย
อืม ครับ
เออ
<chuckles>
อืม
คือแบบเขาเห็นเราเล่นกันอะคุณเปรี้ยว เขาเห็นพวกคุณเปรี้ยวกับออฟไป มาเล่นกับพวกคุณบูม อะไรเงี้ย แล้วเขาแบบ เฮ้ย น่าสนใจ
อืม
เผื่อเล่นกันบ้าง ซื้อเกมเลย ซื้อแบบซื้อทันทีตอนนั้นเลย แล้วก็ยังไม่ได้เล่นเลยจนถึงตอนเนี้ย
คือซื้อทันทีนะ
คนมาเล่นเป็นน้องเบียร์ไง
อ๋อโอเค
มาถึงก็เจอผีอย่างดุ
ใช่คน แต่คนเล่นเป็นน้องเบียร์ไง แต่คือคุณต้องยังไม่ได้เล่นไง เออ นั่นแหละ
เจอมาถึงเจอ demon เลยอะ
อ่ะเออใช่จำได้เลยมาถึงก็เจอ demon เข้าไป
demon
โอ้
โอ๊ย เจอ เจอของใหญ่
โอ้ yes ฮันด้วยนะตาแรกก็ฮันแล้ว
Oh my
ใช่ตาแรกก็ฮันเลย
อะ
น้องบอกเกลียดการที่วัดแอบแล้วต้องเงียบ <laughs>
เงียบเงียบจิตเงียบแบบเงียบสุด
เหี้ยตกใจ
ๆอะไรวะ
ผีชื่อ Donna Donna Brown
ดอนน่าบราวน์
มี เควสเกลือ อี เอ็มเอฟกับน้ำดำ
ที่เบอร์ของ Dead by Daylight แล้วผีมันกระโดดมาอี
ผมเอาเกลือมาให้
อ่ะอีก
ไม่เลย
แล้วกูจะเอา crucifix ไปทำไมวะ
มีใครเอาหนังสือไปแล้วใช่ไหมครับ ผมจะได้ไม่เอาไป
ไม่รู้ใครเอาไปอะ
ใครถือ
ฮะ ผมเอาไปแล้ว
งั้น
หนังสือ
ผมหยิบเอง
งั้นเดี๋ยวผมหยิบกล้องไปให้
ผมหยิบหนังสือกับ อี เอ็ม เอฟ มา
โอเค
โอเค
เอฟ บีไอ
F B I open up.
open up
ลุย
เหี้ย
บ้านเดิมอีก แล้วบ้านเดิม
Give us a sign.
หยุด นี่คือการตรวจคน
ดารารา
Donna
ไข้
ติน
ฮัลโหล give us a
Give us a sign.
Donna
sign give us give me a sign
Give
นี่บ้านเดิมนี่
Donna I gonna steal
us a sign.
หว่า
I gonna steal your things.
ทำไมมันสิบสองอะ
สิบ
I
Give us a
สี่
gonna steal
sign.
ทัวร์ลง ทัวร์ลง
Give us a sign. โอ้
เจอแล้วครับ
สิบเอ็ด
ฮะ
สิบเอ็ด
สิบสิบห้องเนี้ย
ตรงไหน?
สิบ master bedroom
มันได้ยินเสียงตีนได้ยินเสียงตีนผีอยู่อะ
ครับผม
ไม่รู้ใช่ป่ะนะแต่คิดว่าใช่ใช่ป่ะ
ในห้องน้ำก็สิบกับเก้าครับ
วางให้
เนี่ยแหละเขาได้ยินเสียงตีนผีเดิน
ผีอยู่แถวๆนี้แหละครับ
โอ้โฮที่มาของคำว่าตีนผี
ทำไมเมื่อกี้เหมือนมีไอ freezing แต่ โอ้
ใช่ใช่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันมาแล้ว
เฮ้ยผีชุดนอน
อยู่นี่ ๆแน่นอน
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้อง
Fuck you Fuck you ถอย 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 ถอยถอย
บุบบุบ
ผีบ้า ไปเอากล้องแป๊บ ไปเอากล้องแป๊บ
เอ้ยเสียดาย
ทัน
เจ
ไม่มี
เอ๊ะ
็ด
กล้อง
เดี๋ยววันเอ้ยอะไรวะเนี่ย อี เอ็ม
เฮ้ย
อีเอ็มเอฟสี่
เอฟไม่เป็นไร
อี เอ็ม เอฟ สี่
See you see you
ไม่ทันน่ะ เมื่อกี้จะไปเอากล้อง
ไวเกิน อยากจะออกก็
โอ้ดี
ทำไมทำไมออกไว
ออก
เดี๋ยว ๆ ๆ
จุง
เฮ้ย แต่ผม
แบบ
ไป
ได้เห็นหน้ามันเต็มเต็ม
ผมก็เห็นเหมือน
ไปกันก่อนดีกว่าปะ
โคตรเฮี้ยนอะ
กันเมื่อกี้ ดูในสตรีมผมน่าจะเห็นอยู่เมื่อกี้
เฮียนเฮียนเฮียน
ดูเดี๋ยวดูประตูตรงเนี้ยมีปะ
ก็
ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวผมวาง
ไม่ไม่เห็นเลยครับผม
อืม Quest ผ่านสองครับแต่น้ำดำ
วางหนังสือ
Quest ผ่าน
เดี๋ยวใครช่วยเช็กหนังสือให้มันได้ตำแหน่งหน่อยได้ไหมครับ?
ได้ เดี๋ยวผมเอากล้องกับ Spirit Box ไปให้
มันยังเอออะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใครขวางประตูเนี่ย
อยู่
ออกไม่ได้ <chuckles>
วางให้แป๊บนึง
จะไปเอากล้อง
ผมเอา Spirit Box มาให้แล้ว
ครับผม งั้นผมไปเอาของเพิ่มก่อน
นี้เห็นปะวะ
ผมเอากล้อง ผมเอากล้องมาด้วยนะ ผมเอากล้องมาด้วยนะ
เอา crucifix วางหน้าประตูดีกว่า
เอาเพิ่ม
ครับ
Where the hell are you?
Where Where are you Are you here Are you here Give us a sign
เกิดอัดหน้าเลย
โอ้ยผีเดินไปก่อนดีกว่าผีเดินอยู่
เออ จำเอา
ออกมาต้อนรับอย่างไว เมื่อกี้
<chuckles>
มันเป็นสิ่งที่เราได้ยินใช่ไหมครับ จริงๆผีพูดว่ายินดีต้อนรับ เชิญซ่อมแอร์
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
Welcome Welcome.
ผีพูดว่าอิเลเชมาเส
<chuckles> いらっしゃい。
<laughs>
เกรดผ่านสองอันเลยเหรอนี่
มี Ghost Orb ครับ มี Ghost Orb มี Ghost Orb
โอ้
มีโกดออก
ไว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสมุดไม่เขียนสมุดเดี๋ยวเราอยาก
เราไปดูมันเขียน <clears throat> กล้องกล้อง ไม่ต้องเอาไปกันก็ได้เปล่าครับ
กล้องไม่ต้องเอาไปแล้วเดี๋ยว
กล้อง ทิ้ง ทิ้งมันเลย เลย ทิ้งได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวผมเอา motion ไปให้ เอาใครก็ได้ถือธูปไปเลยครับ
งั้นเอาอี เอ็ม เอฟ ไปอีกอันหนึ่ง
ถือธูปด้วยครับ ถือธูปไปด้วย กับไฟแช็ก
ในนามแห่งพระบิดาผีจงปรากฏตัว
เฮ้ย <chuckles> ไม่งั้นจะปล้นของบ้านมึง
เป็น
เฮ้ย ออกมาออกมา
ไม่ดูค่า sanity เลยอะ sanity เท่าไหร่ไม่รู้อะลืมดู
นั่นสิเอออาร์ตอยู่ในรถป่ะ
ไม่รู้
Sanity เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ Sanity เหรอ ยัง แปดสิบเก้าสิบ กันอยู่เลย
โอเคเดี๋ยวผมค้นของมันก่อน
แปดสิบทุกคนเลยแต่เผาอ่ะพิเศษหน่อย
ไม่ออก freezing freezing
เกือบร้อย
Freezing นะครับผม
ผมเท่าไรนะ?
ใช่
เผา Sanity เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปอู้ที่ไหนมาครับเผาครับ
ว้าว
freezing
ฮะ ไม่ ผมก็เข้าไปอยู่ในห้องด้วยกันเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็เจอจะ ๆอยู่
ไม่
ใช่เหรอ
ไม่ก็แอบก็ไม่
มี
<chuckles>
ไม่ตอนตะกี้พาออกไปออกไปข้างนอกอยู่แป๊บหนึ่งอะแต่ว่านี่กับคุณออฟ
freezing
หือ
อยู่ข้างในห้องอยู่สองคนอะที่อยู่แบบอยู่ตลอดเลยอะ
สามสามผมอยู่ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ
ผมอยู่ด้วย
อู้อู้กระพริบกระพริบ
ไปอาบพี่เปิดไฟเหรอ
แต่ ใช่ผีมา
ผีครับ
ไปครับเมื่อกี้
ปิดเดี๋ยวนี้ Where are you
Come on you pajamas.
ปิดเดี๋ยวนี้
ผมเปิดน้ำหน่อยดีกว่า
ผีชุดนอนไง ผีชุดนอน
Where are you What's the sign
Show yourself.
อู้ตอบได้สามหลักฐานแล้วป่ะครับ
ตอบด้วย
เสียงอย่างแมน
<coughs>
เฮีย
ได้สามหลักฐานแล้ว ป่ะ
Poltergeist จิน Mare
Hey hey how how old are you
Poltergeist Jinn มา Adult
มัน
ผีเดินข้างๆเนี่ย
Mare หรือเปล่าเนี่ย
ไม้มันลั่นข้างซ้ายเลยครับ
เดี๋ยวนะครับมันมีที่เรามีมี
เอางี้ดีกว่า
Ghost Orb มี Freezing แล้วก็มี
มันเดินติดผียังไงวะ
Come on show yourself.
มันก็มี Spirit Box
นี่ นี่นี่นี่ได้แล้วนี่นี่ครบแล้วนี่แม่ใช่ปะ
เป็นแม่ครับใช่
แล้วเราเหลือ quest อะไรอ่ะ
เรามันมันเขียนด้วยเหรอครับ
โอ้โอ
มันเขียน
น่าจะไม่มีอะไรนะครับ
ไม่เขียนไม่เขียน
อ๋อ มี Freezing เนาะ
เราหากระดูกกันเจอยังครับ <laughs> ไม่ไ
ยังเลยครับ
ปะไปด
ม่ได้หากระดูกเลยู
quest ก่อนไหมว่าผ่านหรือยังว่าเหลืออะไรบ้าง
ได้เลยครับ
เอ เป็น Mare
แทบเข้าไปจุ่มผีเลยเมื่อกี้
<chuckles>
อยากอยากจุ่มผีสินะ
เสียดายไม่ได้เอากล้องมาด้วยครับ
ไป สิงผีโหมาไว
ทำไมมันชอบออก
เอ้ยออก
เกินไม่ได้เตรียมกล้องเลย
ตอนไม่มีกล้อง
น้ำดำก็มีสิทธิ์อยู่นะเนี่ย
ลองน้ำดำไหมครับ?
อือหือ
ลองดูลองดู
ดำก็ยากอยู่ได้ครับ
ดำ ๆ ตะ ยาน้ำดำตราเสือดาว
ใครมีช่องว่างเอาทูบมาอันหนึ่งก็ได้นะ
อา ผมว่าง ผมว่าง แต่ผมไม่มีไฟแช็กนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามา spare ไว้เฉย
เดี๋ยวผมวางไว้หน้าห้องให้
เพราะว่าจะลองจะลองไล่มันไปในห้องน้ำ
งั้นเดี๋ยวผมหาไอ้นี่นะครับผมผมตามหา
Go to toilet now.
กระดูก
โอ้ ง่วงแทบจะหลับคาจอแล้วตอนนี้
อุ๊ย Go to toilet หวง หวงห้องน้ำ เออ หวงห้องน้ำเออ
ที่ห้องน้ำ
Go to toilet now.
วันนี้ง่วงเมื่อคืนนะนอนกี่โมง
Make the dirty water.
อ่ะ ตีสองได้แต่ตื่นเช้าเหมือน
Make
Come on.
เดิม
something.
วันนี้เฮียได้กิน กาแฟเลยอะแต่ว่าแบบ
Where are you?
Give next Give us a sign please.
ยังไม่ไหวอุ้ยเสียงเสียงเดิน
Where are you?
Are you here?
Away เหรอ Away
เออมีใครเจอกระดูกยังครับผม
ยังครับ อู้
จะโหลดผีแล้วล่ะ กระตุกแล้ว
ตอบเร็วแฮะ
คุกคามเลยไอ้เหี้ย What do you like to eat? เออถามอะไรดีวะ
ไม่เจอกระดูกเลย
อา
How many people you kill?
อา
เจอกระดูกไหมครับ
เอ้ย
ไม่เจอเลยครับ
นะ
งั้นดูในห้องนี้กันดีกว่า
อะไรปะ
ผมเปิดตู้ให้แล้ว ไม่มี
อ๋อเจอแล้วครับผม
อ๋อห้องนี้อ่ะ
สวย
ห้องนี้ยังไม่ได้มาเก็บเรียบร้อย
เฮ้ย ปล้นบ้านมึงนะ
กระดูกไม่มีไก่
Come out
เฮ้ย show yourself take a photo please
อา Give us a sign.
เออ มันชื่ออะไรนะครับเนี่ย
เปิดไฟแม่ง
Donna Brown.
Donna Brown
Donna Brown, do you want to sleep with me?
Donna Brown
น้ำดำมันยากอะออกแล้วกัน
บาว บาวบาวบาว
งั้นออก
นั่นสิครับ
น้ำดำมันค่อนข้างยากอะ
น้ำดำมันแทบจะแบบไม่ได้อะ
ใช่
อันนี้ยากมากเลย
ยกเว้นผีไปเปิดเอง เรียบร้อยครับ
เออถ้าผีเปิดอะดำแน่
ก็
ดำแน่
ทำแน่ <chuckles>
ใช่ดำแน่นอนนะ
Oh my god.
เอ้ย ใครเอาตุ๊กตากระต่ายไปอะครับ
อืม ห้องมันเปิดไฟ
ไม่ได้ยุ่งเลย
ห้องมันเปิด
ไม่ได้ เออ ไม่ได้ยุ่งจริง
ตุ๊กตาหายอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
หายไป
เจอบ่อยจังเลย
เอาห่วงว่ามีหลักฐานอะไรบ้างนะครับ มี Ghost Orb Spirit Box แล้วก็อะไรนะ Freezing
Freezing
ฟรีซิ่ง
Ghost Orb Freezing Spirit Box เป็นแม่
เม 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 เม
แม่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 
ปิดไฟด้วย
แงน
โอเค
เรียบร้อยปิดรถ
ตอบเรียบร้อยแล้ว บาย แยกย้าย กลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
โอ้ ถ้าใครเล่นต่อต้อง อาจจะต้องนั่นก่อนแล้วล่ะ ผมคงต้องขอนอนก่อนแล้วล่ะ แบบ
อืม
ได้ได้ได้เพราะว่าจะ
ง่วงมาก
เจอกันครับ
ใช่ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวพักผ่อนกัน
โอเค ครับแยกย้าย
ครับไว้เจอกันครับผมหวัดดี
เจอกัน ทุกคน
บ๊าย
ครับราตรี
ค่าย
บาย
สวัสดิ์ครับ โอ้โห เที่ยงคืน
บ๊ายบาย
ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีทุกคนจ้า
เที่ยงคืนพอดี
ครับเดี๋ยวผม
สวัสดีจ้า
ครับ
ไปนอนแล้ว <laughs>
โบ
ไว้เจอกันใหม่
เหมือนกัน
ปิดสตรีมเหมือนกัน จะปิดสตรีมเหมือนกัน
ครับ ไว้
เจอกันเจอ
<chuckles>
โอเค
มาเล่นกันใหม่ครับ
กัน
ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ปิดสตรีม